มีอีก วันนี้เห็นอยู่หลายตัวเลย ASN ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้าง มาแปลกพิลึกผมเรียกคำว่าพิลึกเลยนะ มาแปลกพิลึกตรงที่ว่า จากวันก่อนๆเนี่ย เทรดกันแบบเฮ้ยเทรดกันคนเดียวอ่ะเทรดกันหลักพันน่ะเนี่ยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยดูดิ 4,800 volume บ้าไปแล้ว เทรดกัน 4,000 กว่า volume แล้วอยู่ดีอี3แท่งนี้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าคุณต้องมีอะไรผม search ข่าวแล้วไม่มีอะไร แต่ อนาคตอาจจะมีก็ได้คล้ายๆกับไอ้นี่เลยคล้ายๆกับ TVD สมัยแรกๆเลย ตอนนั้นผมก็เจอแบบนี้แหละ อยู่ดีก็งัดขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้เลยเนี่ยลองดู volume นะจับตาดู volume เทรดกันแบบ หลักล้านอ่ะแบบหลักน้อยๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ แต่พอมาเจอแท่งเขียวเนี่ยเปี้ยงขึ้นมา ทั้งที่ข่าวยังไม่ออก60กว่าล้าน แล้วก็มาแท่งนี้100 ล้านโอ้โหแบบ สุดท้ายข่าวมาเฉลยตรงนี้ ข่าวมาเฉลยตรงนี้ว่าจะเปลี่ยนเป็น holding อาจจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลเพิ่มเติม พอข่าวออกก็เกิดอะไร Sell on fact ขึ้นมา ก็ล่วงเลย ก็ล่วงเลยแล้วก็ล่วงลงมาเลยพับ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 เห็นปะข่าวออกแล้วซื้อหุ้นตอนข่าวออกก็ยับทุกรายฮะ ทีนี้พอมาถึงแท่งนี้ปุ๊บแท่งเขียวนี้ปุ๊บ นโยบายเปลี่ยนชื่อเข้าตลาดเป็น TVDH TV Direct Holding เปิดกระโดดเลยฮะ เปิดกระโดดขึ้นมาเลยแล้วก็ออกของไปเรียบร้อยแล้วก็ลงเหมือนเดิม เห็นปะตอนนี้ก็ยังยึกยักอยู่เนี่ยมันเกี่ยวกับการสนใจข่าวด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ ASN เนี่ย ยังไม่มีข่าวอะไรเลย แต่ volume มาแล้วบ้าบอที่สุด volume เยอะมากนะครับ จากเทรดกันหลักพัน เทรดกันหลักพันนะฮะกลายเป็นเทรดกันหลักล้าน ต่างกันไหมแสดงว่าเฮ้ยอีสามวันนี้คุณต้องเห็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า นะครับก็ต้องลองดูทีนี้เรามาดูใช้กราฟ pattern เนี่ยลองระมัดระวังนะไอ้ตัวนี้ free float ต่ำมากนะครับ free float ต่ำมากสำหรับผมเนี่ย ถ้ามันไม่มีนัยยะจริงๆก็จะไม่ยุ่งนะฮะแต่ว่า free float ต่ำเนี่ยถ้าอ่านใจเจ้าของถูกเนี่ยรวย <laughs> ถ้าอ่านใจเจ้าของถูกนะเพราะว่าเจ้าของก็ถือหุ้นเยอะกว่ารายย่อยไงใช่ไหมเจ้าของเขาถือหุ้นเยอะกว่ารายย่อยเขาสามารถนำทิศทางได้ไง ทีนี้เนี่ยกราฟ day เป็นอย่างไร ABC ตรงนี้ ABC ย่อย A B C ABC ย่อยตอนนี้ขึ้นมา test เรียบร้อยแต่ตบลงไปก่อน ภาคบ่ายเนี่ยไม่ต้องดูอะไรเลย ภาคบ่ายนะถ้า4โมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วยังยืน 4.58 อยู่ก็น่าวัดนะครับน่าวัด เนี่ยอยู่ใน time frame ย่อยอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้เขย่า ตอนนี้เขย่า เห็นปะผมจะบอกไว้เสมอตั้งแต่ต้นเดือนไว้ว่า time frame ย่อยไม่ใช่ time frame แห่งแนวรับนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะรับอยู่หรือเปล่า time frame day เท่านั้นคือแนวรับนะฮะ time frame ย่อยไว้ follow พอเวลามันเบรกปุ๊บเราค่อยตามนะครับถ้าไปรับ time frame ย่อยนี่มีสิทธิ์โอ้โห ร้องไห้ได้เลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเล่นไม่เล่นเราแค่อาศัยในเชิงของภาพใน time frame day ดูจังหวะและก็ดูอะไรกาลเทศะกาละคือ timing นะฮะกาละคือเวลาเทศะคือความถูกต้องนะครับดูกาลเทศะช่วงตลาดช่วงเย็นๆเนี่ยว่ามันจะเอาไหม ก็ต้องลองดูตอนนี้ก็น่าจะกำลังกำจัดรายย่อยอยู่นะครับเพราะว่ารายย่อยน่าจะไปหวดข้างบนไว้เยอะ ก็ต้องดูว่าถ้าสุดท้ายแล้วมัน throw back กลับเนี่ย ผมว่า ASN เนี่ยน่าสนใจมากมันไม่มีข่าวอะไรเลยและตัวเองก็เป็นโบรกเกอร์ด้วยนะครับไม่รู้ว่า มันเป็นเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันคนมันไม่เล่นกันแล้วอยู่ดี3แท่งนี้มันมาจากไหนเนี่ย ก็ต้องลองดูนะครับระมัดระวัง free float มันต่ำมากนะครับมันการบิดออกไม่ได้นะครับสำหรับผมนี่ก็จะ หลักหมื่นหลักแสนอย่าไปหวดขนาดแบบโอ้โหหลักล้านนี้ก็อันตรายนะหุ้นมัน ผมว่าน่าจะถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยมันเอาไป ceiling แน่นอนถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า pattern มันได้เห็นปะเขียวขนาบข้างปะ ร้ายเป็นดีอ่ะเนี่ยร้ายเป็นดีแล้วมันก็ ขึ้นไปถึงตรงนี้ถึง5บาทเปลี่ยน space ปุ๊บทิ้งเลย ทิ้งยาวลงมาแล้วก็ยังไม่งัดด้วยซ้ำ อ่ะโอเค ASN จบไป มี